สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะในงวดที่แล้วไม่เข้านะฮะในชุดสรุปออกเลขเดิมออกเลขเก่าเลขเก้านะครับเนาะไม่เข้านะฮะเข้าแค่เลขเด่นเก้านั่นแหละนะครับเนาะอ่ะในคลิปนี้ก็จะมาดูในสองสูตรนี้นะครับหรือท่านไหนนะไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนเลือกไม่ถูกนะอ่ะผมคัดให้แล้วนะฮะข้อข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับก็มาดูในสูตรสอง หนึ่ง สอง สองนะแล้วก็สูตรเลขวิ่งนะครับถึงจะไม่เข้านะฮะก็ยังมาได้เลขเด่นเพราะว่าในงวดที่แล้วนะครับในหลักหน่วยนี่ชนกันในที่ในเก้ากับศูนย์อ่ะอันนี้ก็มีเก้านะครับก็คือนั่นแหละนะให้ได้เน้นเก้าเลยนะครับทั้งสามสูตรนะที่มันชนกันนะครับเนาะอ่ะมาดูในล่าสุดกันก่อนนะครับสูตรเลขวิ่งนะฮะเลขวิ่งวิ่งบนนะสามตัวมาหนึ่งตัวแต่ในงวดที่แล้วไปในที่ในหลักร้อยนะครับก็คือเก้าเนาะอ่าง่ายๆเลยสูตรนี้นะฮะก็ผลในงวดที่แล้วเป็นสี่ สี่ สาม เก้าเนาะแล้วก็สี่ หก นะครับ สูตรนี้นะฮะจะนำในที่ในหลัก พันกับร้อยนะสามบวกกับเก้าเป็นสิบสอง นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้มเนี่ย ในงวดล่าสุด หนึ่ง สอง สาม นะฮะ ในข้างก่อนไปในหลักร้อย เก้าเนี่ยหนึ่ง สอง สามติดไว้ในที่เด่นบนแล้วกันนะฮะในที่ในล่าสุดนะครับส่วนมาดูในสูตรนะหรือจะมาดูในสูตรเปรียบเทียบกันนะครับเนาะสูตรสอง หนึ่ง สอง สองนะก็ อ้าวช่วงเข้าก็เข้ายาวนะฮะช่วงหลุดก็หลุดยาวนะครับเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีเข้าสองงวดสามงวดติดติดเนี่ยสองงวดติดติด แล้วก็มาหลุดสองงวดติดติดนะฮะอ่ะล่าสุดก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรสอง หนึ่งแล้วก็สอง สองนะครับเนาะ ก็ผลหกตัวในงวดที่ออกไปในที่ในสี่ สี่ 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 สาม เก้า สี่ หก ในสูตรสอง หนึ่ง สูตรสอง สอง สี่ สาม เก้า แล้วก็สี่ หกนะฮะอ่ะนั่นแหละถึงจะไม่เข้านะฮะหลักหน่วยก็ยังมาที่เลขเด่นอยู่นะครับสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับเนาะนี่มาเก้า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่เข้าก็หลักหน่วยก็ยังมาในเลขเด่นอยู่ซึ่งก็ชนกันในที่ในเก้ากับศูนย์เนี่ยถ้ามันชนกันสองตัวแบบนี้โอกาสที่จะมานี่เยอะนะฮะ ชนตัวชนสองตัวสามตัวเนี่ยมีโอกาสมาเยอะนะครับมาดูในสูตรแรกกันก่อนนะฮะสูตรในที่ในสูตรสอง หนึ่งนะก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ สี่ สาม เก้านะครับแล้วก็สี่ หก สี่ สี่ สาม เก้าเนาะแล้วก็สี่ หกนะครับ ก็นะครับเราจะมาหานะครับในที่ในหลักสิบกันก่อนนะในสูตรสอง หนึ่ง ก็จะเอาในหลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคงที่เก้า สิบคูณสองนะฮะหน่วยคูณสอง สี่ เก้าเป็นสามสิบหกนะครับสี่ สองเป็นแปด หก สองเป็นสิบสองนะครับจับผูกกันแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์ เดี๋ยวหกนะฮะก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเจ็ดได้แล้วในที่ในหลักสิบ นะฮะส่วนในที่ในหลักหน่วย นะก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่เก้า สี่ เก้าเป็นสามสิบหกก็จะนำหกตัวนี้เพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด ลดมาสองแต้มนะฮะก็จะได้ในที่ในห้าแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ นะครับสูตรสอง หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะ หก เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะลุ้นว่าสูตรสอง สองนะครับขอให้ชนกันขอให้มีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดด้วยกันนะจะได้เน้นๆนะครับในเลขในชุดนี้ สูตรสอง สองนะฮะผลงวดที่แล้วมาคำนวณนะครับสี่ สี่ สาม เก้านะครับแล้วก็สี่ หก สี่ สี่ สาม เก้า สี่ หกเนาะ ก็นะฮะหาในที่ในหลักสิบนะก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปดหลักหมื่นคูณเก้านะครับหลักหน่วยก็จะคูณด้วยสามนะครับ สี่คูณแปด สี่ สี่ แปดนี่ก็จะเป็นที่ในสามสิบสอง สี่ เก้าเป็นสามสิบหกนะครับหกคูณสามเป็นสิบแปด สองบวกกันกับแปดนะครับเป็นศูนย์เหลือหกในตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดในหลักสิบนะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่สาม นะครับหลักพันคูณด้วยเจ็ดนะครับหลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับสี่ สามนะสี่ สามเป็นสิบสอง เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับหกคูณแปด หก แปดเป็นสี่สิบแปดนะครับ ก็จะเป็นในที่สองบวกกับแปดเป็นศูนย์เนาะเหลือหนึ่งนะครับก็ศูนย์บวกลดแต้มหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด อ่ะไม่ชนกันเลยเนาะหลักสิบนะครับหกกับเจ็ดหลักหน่วยเป็น หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สูตรสอง สอง หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดนะครับ อ่ะได้แล้วนะครับสำหรับในทั้งสองสูตรนะจับคู่กันนะครับในที่ในสูตรสอง หนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ ในหก สี่ หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะฮะ ส่วนในสูตรสอง สองนะก็จะเป็นในที่ในหกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้า แล้วก็หกแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ก็ทั้งสองสูตรเลยก็ชนกันในที่ในหกกับเจ็ดนะฮะถ้าย้อนไปในครั้งล่าสุดนะฮะที่มันชนกันในที่ในหกอ่าที่มันชนกันสองตัวในหลักสิบ อ่าเดี๋ยวไล่ดูสถิติให้ดูกันนะครับ อ่ะก็มานะก็ถือว่ามานะครับครั้งล่าสุดครั้งล่าสุดชนกันหลักสิบ แปดกับเก้านะหลักสิบชนกันเหมือนกันนะแปดกับเก้าก็มาเก้านะครับ อ่ะมันมีอยู่สูตรหนึ่งนะที่มันเข้าแบบก็แสดงว่ามันชนกันหกกับเจ็ดเนี่ยเนาะอืมหกกับเจ็ดน่าจะมานะครับเนาะถ้ามันชนกันแบบนี้แล้วนะถ้าย้อนไปดูสถิติ ต้องมีสักสูตรแหละนะครับที่เข้านะครับหรือจะหลุดทั้งสองสูตรเลย อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับในวิ่งบนก็มีหนึ่ง สอง สามเนาะอ่ะก็มีหนึ่งเนี่ยหรือจะเน้นเอาแค่สอง คู่นี้ นะครับ หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะฮะเนาะนี่อ่ะหรือถ้าเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าเลยนะฮะเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ